ฮะตุ้ย
สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่บ้านหลานกันนะคะ นี่ค่ะ
ยา
อันนี้หญ้านะครับ
เป็นสนามหญ้า
สนามหญ้า อันนี้ห้องของน้า สวยมากค่ะดู
อ๋อเรือเรื่องอะไร
สวยมากเลยนะคะ ดูค่ะ ดอกไม้ หอม
มาโอลิลา
ค่ะ ดูค่ะ ว้าน้ำหยด อันนี้ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ
เอาเขาไว้ทำไม
อันนี้ แพะ อันนี้แกะ อันนี้แพะ อันนี้แกะ
เขารู้ว่าเองจะออกออกกระดาษเออออกค้อน
สวยค่ะ อันนี้เขาจะเล่นอะไรกันไม่รู้ค่ะ
กระโดดเชือกใครถึง
เอาพี่ให้ดูหน่อย
เล่นคนละสองครั้งเด้อทีนี้เล่นคนละสองครั้งนับด้วยว่าได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดครั้งหนึ่ง
อันนี้เขาเล่นกระโดดยางกันนะคะ
หกเจ็ดเก้าสิบสามสิบสี่สิบหก
เราสวยไหมคะ อันนี้ดอกไม้ที่เราซื้อมาจากฮอลแลนด์นะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ที่เราซื้อมาจากฮอลแลนด์ซื้อมาปลูกเองเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 อันนี้เราก็ซื้อมาจากฮอลแลนด์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ